สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Samsung เป็นรุ่นเริ่มต้นด้วยนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี นะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นรุ่น สี่จี ด้วย คลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษ มีโปรพิเศษนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้มาแบ่งปันให้กับท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อมือถือใหม่ แล้วชื่นชอบเป็นแบรนด์ Samsung นะครับ ลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี รุ่นนี้กันนะครับว่าน่าสนใจไหม ตัวเครื่องเดี๋ยวผมมีมาแกะกล่องรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะสรุปพรีวิวหลังการใช้งานมาให้ดูด้วย แต่ว่าคลิปวันนี้เราลองมาดูข้อมูลราคากันก่อนนะครับว่าถ้าเราจะซื้อ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี ซื้อที่ร้านไหนได้ราคาดีที่สุด ซึ่งผมก็ได้สรุปมาให้แล้วนะครับ ในเรื่องของสเปคมาดูกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด รุ่นนี้นะครับ หน้าจอการแสดงผลนะครับอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว จอภาพจะเป็นจอแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี นะครับ ความละเอียดก็จะเป็นแบบ เอช ดี Plus ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล อัตรา refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย nit นะครับ ชิปการประมวลผลก็จะเป็นชิป MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง แรมให้มา สี่ กิกะไบต์ นะครับ รอมหรือว่าความจุให้มา สอง แบบก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card ได้สูงสุดถึง สอง เทราไบต์ นะครับ ในเรื่องของกล้องนะครับ กล้องหลังให้มา สอง ตัว ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะครับ ค่า F หรือว่ารูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มีเลนส์ depth อีกนะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ค่า F สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง แปด ล้านพิกเซลนะครับ ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อก็จะเป็น Wi-Fi ห้า นะครับ Bluetooth ห้าจุดสาม มีรูเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลมาให้ด้วย แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยสรุปของ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีทั้งรุ่น แอล ที อี หรือว่า สี่จี แล้วก็ ห้าจี ด้วยนะครับ สเปคก็ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรถ้าเรานำไปเทียบกับราคา เมื่อดูในเรื่องของสเปคกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับ คลิปนี้ผมก็มีมาให้ดูทั้ง สอง แบบเหมือนเดิมก็คือซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญานะครับ แล้วก็การซื้อแบบติดสัญญาก็จะได้ราคาถูกราคาพิเศษมากๆ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเราซื้อแบบไหนคุ้มที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี ส องพันยี่สิบห้า นะครับ มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด นะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ขายโดยทาง Samsung Official มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ซื้อวันนี้แถมฟรีเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จเร็วนะครับ สามารถชาร์จเร็วได้ถึง ยี่สิบห้า วัตต์ มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตรงนี้ก็จะมีแถมให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดพิเศษด้วยสำหรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับโปรโมชั่น เก้าเก้า นะครับ ลดราคามาแล้วตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันนี้นะครับ วันสุดท้ายแจกคูปองส่วนลดจัดหนักเลยนะครับ ลองกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ลดราคาเหลือเพียง สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ วิธีการจ่ายเงินมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้ง สแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ สะดวกแบบไหน ลองกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเลือกสีเลือกความจุ แล้วในขั้นตอนของการจ่ายเงินเราก็เลือกนะครับว่าเราสะดวกแบบไหน มีให้เลือก สอง สีความจุมี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง สำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด นะครับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ มีหัวชาร์จเร็วแถมให้ด้วยนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็ขายโดยทางร้าน ที จี Official จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ มีให้เลือก สอง สีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ร้านนี้สามารถออกใบกำกับภาษีได้ จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดสำหรับโปร เก้าเก้า วันสุดท้ายก็ลดเพิ่มได้อีก สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ก็ลองกดเข้าไปดูส่วนลดกันก่อน มีให้เลือก สอง สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ สแกนผ่านโมบายแบงกิ้งได้นะครับ เลือกได้เลยว่าเราสะดวกแบบไหนสำหรับการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อมือถือรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้าน ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด นะครับ ร้านแรกร้านนี้เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ ห้าพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ลดราคาเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับในส่วนของสีมีให้เลือกสองสีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีส่วนร้านที่สองสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด นะครับ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์รุ่นนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับจากราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้มีให้เลือกสองสีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด เป็นรุ่น แรมสี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับขายโดยทาง Samsung Official นะครับซื้อร้านนี้แถมฟรีเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทมีแถมให้ไปด้วยนะครับแล้วก็ยังมีโค้ดส่วนลดจากร้านมีทั้งโค้ดลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลด สามพันห้าร้อย บาทนะครับเยอะจริงๆสำหรับส่วนลดร้านนี้ก็ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้ที่ลิงก์ที่สามของ Shopee นะครับในส่วนของการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สิบเดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละสามร้อยแปดสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกสองสีสินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายในสิบห้าวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี รุ่นนี้นะครับว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมีให้เลือกสองสีความจุมีสองความจุแต่ว่าตอนนี้สินค้าอาจจะหมดชั่วคราวนะครับเดี๋ยวมีการเติมเข้ามาอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่จริงๆนะครับรายละเอียดของโปรโมชั่นก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบเลยนะครับมาดูกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรห้าเก้าเก้าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โปรสี่เก้าเก้าราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลูกค้าใหม่นะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้ามีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทโปรห้าเก้าเก้าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้าหกร้อยสี่สิบสอง บาทโปรสี่เก้าเก้าราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้าห้าร้อยสามสิบห้า บาทเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้าโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปรห้าเก้าเก้าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ สอง เป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด เป็นรุ่น แอล ที อี หรือว่า สี่จี นะครับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกแพ็กเกจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ dtac นะครับ ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร สี่เก้าเก้า ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือน ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True dtac ห้าจี ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด เป็นรุ่น สี่จี นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดร้อยสี่สิบเก้า บาท ซึ่งวิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้นะครับ มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด นะครับ มีทั้งรุ่น ห้าจี แล้วก็ สี่จี มาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ